เมื่อวานได้เกริ่นไว้ว่าเวลาแนะนำตัวเสร็จแล้วคนญี่ปุ่นเขาจะถามคำถามอะไรเราบ้าง คราวนี้เมื่อเขารู้ว่าเรามาจากประเทศ Thai แล้ว คนญี่ปุ่นจะเล่าอะไรให้เราฟังบ้างนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ เมื่อวานได้เล่าถึงกรณีที่คนญี่ปุ่นที่เห็นหน้าเราแล้วเขาจะถามอะไร ถ้าเกิดไม่รู้จักประเทศ Thai แล้วเราจะแนะนำว่ายังไงบ้าง มาคราวนี้ถ้าเกิดเขารู้ว่าเรามาจากประเทศ Thai แล้วเขาอ๋อขึ้นมาทันทีแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากครับที่เขาจะถามคำถามเหล่านี้ เช่น บังกอกからですかบังกอกからですかบ้านเกิดอยู่กรุงเทพหรอคะ คำว่าบังกอกก็คือกรุงเทพคาระก็คือมาจากที่ไหน บังกอกからですかก็เลยแปลว่าบ้านเกิดอยู่ที่กรุงเทพหรอคะ แต่ว่าบ้านผมไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ ก็เลยต้องอธิบายยาวนิดนึงว่ามาจากทางใต้จังหวัดสงขลาบลาบลาบลาว่าไป แล้วพอหมดเรื่องบ้านเกิดเราไปแล้วก็อาจจะเข้าเรื่องดินฟ้าอากาศบ้านเรา เขาก็มักจะบอกว่า Thai はずっと暑いですね Thai はずっと暑いですねประเทศ Thai ร้อนทั้งปีเลยเนาะ คำว่าずっとเนี่ยแปลว่าตลอดเวลาหรือตลอดไป ส่วน暑いแปลว่าอากาศร้อน Thai はずっと暑いですねก็เลยแปลว่า ประเทศ Thai เนี่ยอากาศร้อนทั้งปีเลยเนาะ ผมก็จะตอบให้ตลกตลกว่า อ๋อใช่ครับที่ประเทศ Thai เนี่ยมีแค่สองฤดู ก็คือฤดูร้อนกับฤดูร้อนมากให้พอขำๆ บางคนเขาก็จะถามตัวเลขมาเลยนะครับว่าอุณหภูมิต่ำสุดกับสูงสุดของ Thai คือเท่าไหร่ แล้วพอบอกตัวเลขไปคร่าวๆประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียส เขาก็จะโอ้โหร้อนนะเนี่ย ขนาดอุณหภูมิต่ำสุดยังตั้งสองหลักเลย แต่คน Thai อย่างเราถือว่าอดทนมากๆครับ นอกจากถามเรื่องดินฟ้าอากาศทั้งหลายแล้วเนี่ย คนญี่ปุ่นที่เคยไปประเทศ Thai เขาก็จะมาเล่าให้เราฟังเหมือนกัน เหมือนเป็นการระลึกความทรงจำดีๆครับ อย่างเช่น ฉันเคยไปเที่ยวเชียงใหม่มานะ เจียงใหม่นี่อิตาโกโตการิมัสโย คำว่าอิตาโกโตการิมัสเนี่ยแปลว่าเคยไป แล้วจังหวัดที่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะไปเที่ยว แล้วผมเคยได้ยินมาก็จะมีเจียงใหม่ เชียงใหม่ อยุธยา อยุธยา สุโขทัย สุโขทัย แล้วก็ภูเก็ตโต ภูเก็ตครับ ฉันเคยไปอยู่กรุงเทพมาห้าปีเลยนะ バンコクにごねんかん住んだことがありますよ。バンコクにごねんかん住んだことがありますよ。
แล้วคำว่าซุนดะโกโตะการิมัสเนี่ยก็แปลว่าเคยอาศัยอยู่นั่นเองครับ อีกจังหวัดหนึ่งที่มักจะมีคนญี่ปุ่นไปอยู่ก็คือเชียงใหม่แล้วก็ระยองครับ แล้วคนญี่ปุ่นเขาก็มักจะกล่าวชมคน Thai เสมอเลยว่าคน Thai น่ารักใจดีเป็นกันเอง แล้วอาหารก็อร่อยด้วย ส่วนผมก็เลยมักจะถามเขาว่าเวลามาเที่ยวเนี่ยไปที่ไหนกันบ้างมาทำอะไรกัน เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าไปขี่ช้างไปวัดต่างๆ หรือไม่ก็ไปทะเลสวยๆ บางคนก็ extreme สุดๆเลย นั่งรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่บ้างไปมาเลเซียบ้างครับ ขนาดพวกเรายังไม่ค่อยจะทำกันเลย แต่ถ้าคนญี่ปุ่นคนไหนที่ไม่เคยไปประเทศ Thai เขาก็อาจจะหยิบยกประเด็นอื่นขึ้นมาพูดคุยแทนอย่างเช่น พูดภาษา Thai เลยว่าสวัสดีค่ะ หรือขอบคุณค่ะ หรือบางคนก็จะบอกว่าฉันชอบอาหาร Thai นะ私は Thai 料理が好きです。私は Thai 料理が好きです。คำว่า Thai 料理ก็คืออาหาร Thai สุกิก็คือชอบ私は Thai 料理が好きですก็เลยแปลว่าฉันชอบอาหาร Thai ค่ะ หรือบางคนเขาก็อาจจะเปลี่ยนประเด็นไปแบบเนียนๆว่า มาญี่ปุ่นเป็นปีที่เท่าไหร่แล้ว日本には何年目ですかคำว่าเนนเมะแปลว่าปีที่ครับ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนิยมนับว่าไปที่ไหนเป็นปีที่เท่าไหร่ ทำอะไรเป็นปีที่เท่าไหร่ ตอนแรกๆผมก็จะแบบงงๆหน่อยว่าเดี๋ยวนะ อยู่มาสามปีสองเดือนไงก็ต้องปัดขึ้นเป็นสี่ปีที่สี่ใช่ไหม เออ เพราะว่าเราไม่ชินกับวิธีการพูดเท่าไหร่ แต่พอ โดนถามเรื่อยๆ <laughs> ก็เลยชินมากขึ้นแล้วครับ หรือบางคนเขาเห็นว่าเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้พอระดับหนึ่งหรือคล่องมากเลยนะ เขาก็จะกล่าวชมแล้วก็ถามคำถามเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นแทน อย่างเช่น日本語が上手ですね日本語が上手ですねพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากเลยนะ อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าเวลาเจอคนพูดภาษา Thai เก่งที่เป็นคนต่างชาติเนี่ย เราก็ต้องชมเขาว่าถูกไหม <laughs> เพราะว่าเขาอุตส่าห์พูดภาษาเราได้ หรือบางคนก็จะถามว่าเรียนภาษาญี่ปุ่นมานานแค่ไหนแล้วどれぐらい勉強しましたかどれぐらい勉強しましたかคำว่าどれぐらいเนี่ย ถ้าใช้กับเวลาก็จะแปลว่านานแค่ไหน ถ้าใช้กับราคาก็จะแปลว่าเท่าไหร่ ส่วนเบนเคียวซึรุก็คือการเรียนครับ หรือบางคนก็จะถามถึงแรงจูงใจในการเรียนภาษาญี่ปุ่นなぜ日本語を勉強しましたかなぜ日本語を勉強しましたかทำไมถึงเรียนภาษาญี่ปุ่นหรอ ประมาณนี้ครับ เท่าที่คิดออกก็มีประมาณนี้แหละครับที่มักจะโดนถาม แล้วคุณผู้ฟังมีประสบการณ์คุยกับคนญี่ปุ่นหรือว่าคนต่างชาติบ้างหรือเปล่า แล้วเขาชวนคุยอะไรบ้าง แวะเวียนมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ ในตอนนี้มีคำถามที่คนญี่ปุ่นเขาถามเรามากมายเต็มไปหมด เราลองมาทวนกันสักหน่อย แล้วคุณผู้ฟังคนไหนที่ได้มีโอกาสจะได้คุยกับคนญี่ปุ่นก็ลองคิดคิดคิดคำตอบเอาไว้ เผื่อว่าเขาจะมาถามคำถามเรา แล้วเราจะได้ตอบเขาอย่างคล่องแคล่วโชว์ความสามารถของเรามากขึ้นครับ バンコクからですかバンコクからですかบ้านเกิดอยู่กรุงเทพหรอคะ Thai はずっと暑いですね。Thai はずっと暑いですね。ประเทศ Thai ร้อนทั้งปีเลยเนาะเจียงใหม่に行ったことがあります。เจียงใหม่に行ったことがあります。ฉันเคยไปเที่ยวเชียงใหม่นะバンコクにごねんかん住んだことがあります。バンコクにごねんかん住んだことがあります。ฉันเคยไปอยู่กรุงเทพมาห้าปีนะ私は Thai 料理が好きです。私は Thai 料理が好きです。ฉันชอบอาหาร Thai 日本語が上手ですね。日本語が上手ですね。พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากเลยどれぐらい勉強しましたか？どれぐらい勉強しましたか？เรียนภาษาญี่ปุ่นมานานแค่ไหนแล้วなぜ日本語を勉強しましたか？なぜ日本語を勉強しましたか？ทำไมถึงเรียนภาษาญี่ปุ่นหรอ แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สี่ร้อยสิบเอ็ด คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวันเลย ได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชอบรายการ Hi Japanese หรือมีข้อติชมยังไง ก็ส่งข้อความมาบอกกันได้ แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาตาไอมาโช สวัสดีครับ